เยอะเหมือนกันนะ
ขออนุญาต
ไม่ มันคือไอ้นี่แค้ป
โอ
เดี๋ยวไม่ได้ยินไง
พร้อมไหมพร้อมบอกนะ
พร้อมไหม
มาแคปเหรอ
อุ้ยได้ทำไมรอบนี้มันได้วะ
พร้อมมาพร้อมเปล่า
พร้อมไหมครับพร้อม
พร้อมฮะ
พร้อมไหมโอเค เริ่มเลยนะ
5 4 3 2หยิ่นวอร์ครับมาร่วมงานกับ Central 75 ปีในครั้งนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้าง
งานใหญ่ฮะงานใหญ่ครับ
แป๊บนึงค่ะขอไม่
ใหญ่ เอา
ลืมเปิดไมค์เหรอ
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
อุ้ยอายมากเลย
พี่โบบานิดนึง อะไรนะให้น้องขยับลงฝั่งนี้เหรอ อ๋อเหรอ
ซ้ายนิดนึง
แป๊บนึงนะ
ซ้ายคนละก้าว
ไม่ พี่น้องโอเคแล้วน้องโอเคแล้ว
โอเคขอโทษ
ไปใหม่นะ5 4 3 2หยิ่นวอร์ครับร่วมงาน75 ปีเซ็นทรัลวันนี้ค่ะเป็นไงครับ
ก็
ยิ่งใหญ่เลยครับยิ่งใหญ่แบบ
ยิ่งใหญ่มากครับ
อลังการสุดๆเลยนะฮะ
ขยับ
พรมแดงนี่อย่างยาวฮะ
อืมก็แต่ก็มีแมงวันด้วยนะ
อ๋อไม่ใช่มัน พึ่ง
อ๋อโอเคครับ
ส่วนตัวเราสองคนนี่ก็คือแบบว่าอยู่กับเซ็นทรัลมาตั้งแต่เราแบบเด็กๆเลยใช่ไหมครับ
เรียกได้ว่าเกิดเลยครับ
ครับเรียกได้ว่าเกิดฮะ
ตั้งแต่เกิด
ใช่ครับ
ยังจำความได้ไหมที่คุณพ่อแม่พาไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยในเซ็นทรัลอย่างเงี้ย
โหจำความได้ไหม จำอีกทีนึงก็โตแล้วนะฮะที่รู้สึก
แต่ว่ามีลางๆตอนเด็กๆครับแบบ
อืม
น่าจะไปร้านของเล่นแล้วก็ งอแงในจุดจุดหนึ่ง
อ๋อต้องเอาให้ได้เงี้ยเหรอ
มันอาจจะมี
ต้องถามว่าชอบมาช้อปปิ้งอะไรที่เซ็นทรัลคะ
ตอนเด็กๆน่าจะ มาเดินเล่นเฉยๆครับแต่ว่าพ่อแม่ก็จะชอบมาช็อปอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนโตแล้วก็จะ น่าจะเป็นเสื้อผ้าแหละครับ
ยินแล้วครับผมมาชอบมาช็อปอะไรในเซ็นทรัลเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมจะเป็นสาย spoil
อ่า
จะแบบว่า ไปโซนของเล่นอ่ะไปกวาดมาเลย10 ตัว อะไรก็ได้แล้วก็ซื้อแต่ผมจำได้ว่าน่าจะได้ประมาณแค่2 รอบ
ชอบร้องไห้มาซื้อของเล่นที่เซ็นทรัลอย่างนี้เหรอ
ไม่ร้องไห้คือเขาพามาซื้อเลยเป็น
อ๋อ
feel แบบตามใจใช่
พ่อคุณแม่ spoil
พาแบบมา spoil แต่ว่าป๊าจะไม่ spoil
อืม
จะเป็นหน้าที่ของม้าแทนแต่โตมาก็ซื้อของทั่วไปที่จำเป็นแล้ว
อืมเรียก เรียกว่าได้ของขวัญในทุกเทศกาลเลยใน
อาจจะได้แค่ประมาณ2
ครับ
เทศกาลนะ กวาดผมจำได้ว่ากวาดได้ประมาณ2 รอบแค่นั้น
วันนี้เซ็นทรัลครบรอบ75 ปีอยากให้อวยพรนะครับอ๋อครับ
ครับผมก็ขอให้75
ครับ
ปีแล้วผมขอให้แบบยาวนานกว่านี้ไปอีกเรื่อยๆแล้วอยู่คู่กับแบบเหมือนเด็กที่เกิดใหม่เหมือนผมที่เกิดมาก็ได้ทันเซ็นทรัลแล้วเลยครับก็อยู่ไปอีกนานๆยาวนานครับผม
ครับก็ขอให้แบบอยู่ทุกยุคกับทุกสมัยกับมนุษยชาติไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็มีอะไรที่พัฒนาไปตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเซ็นทรัลก็ เป็นอีกแบบหนึ่งตอนโตขึ้นมันก็จะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ขอให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆอยู่กับคู่กับเราไปเรื่อยๆครับผม
ถามถึงเรื่องเพลงหน่อยค่ะเปิดตัวได้แล้วเห็นว่าฮิตติดหูมากๆตอนนี้ค่ะในโซเชียลเป็นไงบ้างคะ
1 ล้านแล้วด้วยใช่ไหมคะ
เอาละเออได้แล้วใช่ไหมฮะ1 ล้าน
1 ล้านแล้วก็ถือว่า ก็ดีใจดีใจมันภายใน10 วันเองมั้งครับ
อืม
ใช่ก็ดีใจมากที่ทุกคนแบบชอบเพลงนี้แล้วก็ฟังแล้วก็มีการเต้นตามมีการแบบว่าร่วมทำกิจกรรมที่เรามีท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
หายเหนื่อยไหมคะ
ฮะ
หายเหนื่อยไหม
หายนะชื่นใจรู้สึกชื่นใจมากครับที่แบบเปิดวันแรกแล้ว ทุกคนตั้งตารออยู่แล้วแหละเพราะว่าเพลงคู่ของพวกเราเนี่ยโอ้โฮกว่ามันเว้นช่วงประมาณเกือบ2ปีอะครับก็พอได้มีเขาก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยครับ
เกินความคาดหมายสำหรับเราสองคนไหมคะในแบบยอดวิวต่างๆอย่างเงี้ย
ไวมากเลย
จริงๆแล้วอ่ะก็ อยู่เกินแล้วกันเกินความคาดหมายเพราะผมไม่ได้คิดถึงเลยว่าแบบจะเป็นอะไรยังไงรู้แค่ว่าแฟนๆชอบก็พอแล้วก็เอาไปนำไปร้องในอีเวนต์ได้อะไรครับอันนั้นคือสิ่งที่เราคาดไว้แล้วก็จริงๆครับพอไปร้องปุ๊บแฟนๆก็ร้องตามได้เลยแบบสนุกสนุก
ดีใจไหมที่แฟนๆอินกับเนื้อหาของเพลงที่เราสองคนร้องมาก
เหมือนอินตั้งแต่ชื่อเพลงแล้ว
ก็ต้อง
เออ
ว่า
เอาล่ะ
เออ
ก็ ผมว่าผมชอบนะถ้าเกิดมีคนที่ เราร้องเพลงไปแล้วเขาอินกับการฟังเพลงมันคือแบบตอบโจทย์ที่เราทำมาแล้วอะ
อะฮะ
ไม่ใช่เขาดูเพราะว่าเป็นหยิ่นวอร์หรือว่ายังไงแต่ว่าเขาชอบที่ความหมายเพลงอะผมรู้สึกว่าเพลงนั้นมันตอบโจทย์กับคนทุกคนแล้วอะใช่
และสรุปตอนนี้เปิดตัวได้ยังคะ
เปิดอยู่ครับเปิดได้เปิดได้เปิดตัวเพลงไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs>
เออ เราอะครับเปิดตัวได้ยังคะ
ครับ
อ๋อ ไว้
มัน
เอ้ย
เปิดอยู่แล้วครับ
ใช่ครับเปิดตลอดเวลาเออ
เออเปิดอยู่แล้ว
มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องไปปิดบัง
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ่ะดีใจไหมที่เห็นแฟนๆแบบว่าเต้นตามได้ในโซเชียลอย่างเงี้ย
ดีใจครับเพราะผมก็ยังเต้นตามไม่ได้เลยเพลงตัวเองก็คือ
คือพวกเราเองถ้าหยุดเต้นไปมันก็ลืมใช่ไหม
ยัง ลืมเลยครับแต่ว่าคนยังเต้นตามได้ก็ถือว่า ว้าว
แต่ก็ดีใจกว่านะที่เพลงนี้ได้นำมาใช้ในงานใหญ่ๆแทบแต่ถือว่าได้ใช้ในงานใหญ่ๆแล้วแล้วก็ร้องคอนเสิร์ตมาแล้วร้องอะไรมาแล้วแล้วแฟนๆร้องได้คือโอเคแล้วสำหรับผมคือโอเคแล้ว
เช็ค feed ในทุกๆวันไหมคะเพลงเรา
เออ ทุกๆ2 วัน
เออ
วอยังซ้อมเต้นอยู่หรือเปล่า
ฮะ
วอยังซ้อมเต้นอยู่
สัมภาษณ์อยู่ผมก็ซ้อมอยู่นี่ไง <chuckles> หลังไมค์
เออ นับอยู่นับอยู่ในใจเหรอตอนนี้
นับอยู่ในใจอยู่ครับ
เออ
<chuckles> ผมซ้อมตลอดเวลา
เอาสักกี่ล้านดีคะสำหรับยอดวิวเพลงของเรา
ไม่กล้าพูดเลยครับให้แฟนๆ
เออ เอาไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
ตัดสินแล้วครับดูเพลงไปเรื่อยๆติดหูก็ฟังกันเรื่อยๆดีกว่า
เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอครับ อะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สมมติเดี๋ยวแบบ10 ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยเออจะยังไงดี
มันก็อาจจะมีสักหนึ่งแคมเปญ
10 ล้านวิวก็จะเป็นหนึ่งแคมเปญใช่ไหม
หนึ่งแคมเปญ
น่าสนใจแล้ว เนี่ยเต้นกลางเซ็นทรัล
<laughs> พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
ดูแล้วนะเออ
พูดแล้วนะ
คุ้นๆเหมือนตามรอยฉลามไงไม่รู้นะ
เออ
เออ
คล้ายๆอ่ะได้
ได้ครับ
มีมูไหมคะสำหรับเพลงเรา
หือ
ยังไม่ได้มูเลยฮะแต่ไม่รู้ว่าผู้จัดการก็ไม่แน่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่แน่ครับ
แต่แน่นอนถ้าสมมติยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีแบบแคมเปญพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้ติดตามกันใช่ไหมคะ
อาจจะมีต้องมาร่วมเฉลิมฉลองกับแฟนๆครับเพราะว่าเขาก็จะมีล้านวิว2ล้านวิวเขาก็จะมีแฮชแท็กของเขาอะครับเราก็จะร่วมบ้างอะไรอย่างงี้
หลังจากนี้ก็จะได้เห็นหยิ่นกับวอร์ร้องเพลงบนเวทีตามงานอีเวนต์บ่อยขึ้น
เรียกได้ว่าร้องเพลงใหม่บ่อยขึ้นครับเพราะว่า
ใช่ครับเพลงเดิม
เราร้องแต่เพลงเดิม
เขียวหมดแล้วฮะ
ร้องจนท่าเต้นเป๊ะเลยนะ
ครับ
ตอนนี้ใครเป๊ะกว่ากันตอนนี้ใครเป๊ะกว่ากันระหว่างหยิ่นกับวอร์
ก็ยังเต้นไม่ได้นะก็ยังเต้นไม่ได้
น่าจะเป็นหมูยอครับ
เออหมูยอ
หมูยอเต้น
แฟนแฟนแฟนๆนะอ่ะถามถึงคอนเสิ ร์
ครับ
ที่ 24 ธันวาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คอนเซปต์หน่อยสิ Partner in Crime นี่คือยังไงบ้าง
Partner in Crime
ก็คอนเซปต์จริงๆแล้วเป็นเนื้อเรื่องของ โจรคู่หนึ่งแล้วกันครับที่แบบไม่ได้เอะอะปล้นอะก็ปล้นน่ะแหละ ไหมแต่มันก็มีจุดประสงค์ของการปล้นอยู่ที่เขาเล่ามาแบบอยากไปช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไม่ได้อธิบายมากขนาดนั้นก็ไปทำปล้นแล้วก็เป็นคู่หู
อา
นะครับเป็นคอนเซปต์แค่นั้นเลย
เราจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้คะของ
ผม เอาจริงผมก็รอดูอยู่ครับผมก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้มีแค่คอนเซปต์แล้วก็แต่ว่าโชว์หรือเพลงบางเพลงเราก็ได้เลือกไปแล้วบ้างแต่ว่า
มี
ขั้นตอนการโชว์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้คุยกัน
list ไว้ประมาณกี่เพลงคะในครั้งนี้ครับหยิ่นกับวอร์
750
เอา
เออ
เลยเหรอ
750คำ
เต้นสะบัดเลย
เลยเหรอ
น่าจะไม่ต่ำกว่า10
ไม่ต่ำกว่า10 ครับคิดว่าเป็นคอนเสิร์ต
อืมครับ
เป็นเพลงในกระแสทุกเพลงเลยรวมถึงเพลงของตัวเองด้วย
บางทีอาจจะมีนอกกระแสด้วยฮะ
จริงเหรอ
แล้วแต่อารมณ์ แบบกับ mood and tone ว่าเพลงนี้เข้าคอนเซปต์หรือเปล่า
เออใช่ครับ ใช่ๆ
เรื่องของการเต้นล่ะครับ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้เห็นหยิ่นกับวอร์เต้นในสไตล์ไหนรูปแบบไหน
เอาละอันนี้
ผมอะภาวนา ให้น้อยที่สุดแล้วกัน
จริงเหรอทำไม
เพราะผม เวลาที่ผมจะต้องเต้นอะผมระแวงมากๆเลยนะผมระแวงมากว่าเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหยิ่นช่วยอะไรไหมคะ
ใช่ ฮะ
ช่วยให้ลดความระแวงอะไรได้บ้างไหมเอ่ย
โอ้โฮก็ไปคู่ล่มคู่
เฮ้ย ทั้งคู่ครับผมว่าเขาเต้นได้จริงๆเขาเป็นคนเต้นได้อยู่แล้วแต่อาจจะแบบ panic ด้วยตัวเองซะมากกว่าเพราะว่าเราไป fan meet ต่างประเทศอะไรก็เต้นกัน ตลอด
แต่ถึงเราเต้นผิดแฟนคลับก็กรี๊ดนะ
เรา
เขาคิดว่าถูกไง
กรีดว่าเขาไม่รู้ฮะ
เพราะเขาไม่รู้ว่าเราซ้อมมาเป็นยังไง
เราอย่าทำให้รู้ว่าผิด
เออ
นอกจากนั้นแล้วอ่ะ guest หรืออะไรยังไงพวกนี้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็
ผมว่าเดี๋ยวรอแค่ ซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้เลยฮะมันเป็นช่วงปลายปีด้วยไม่รู้
มัน
guest จะว่างด้วยหรือเปล่าอาจจะเป็นเราที่อาจจะต้องโฮให้ได้
ครับ
กี่ชั่วโมงดีคะคอนเสิร์ตครั้งนี้
นั่นน่ะสิ
ไหลไปเรื่อยนะอย่างเช่นตอนแฟนมีตผมอะ ตั้งไว้ประมาณ น่าจะ2ชั่วโมงไป3ชั่วโมง ไม่รู้เลยจริงๆว่าจะประมาณกี่ชั่วโมง
ตอนนี้เกรซมีในใจบ้างหรือยังคะที่เราจะเลือกมา
จริงๆจริงๆมีครับมีแล้วแต่ว่า มันอย่างที่บอกมันเป็นช่วงเทศกาลนะครับเราติดต่อไปเราก็อาจจะมีคิวไม่ว่างบ้างเราก็มีสำรองไว้เรื่อยๆตอนนี้กำลังอยู่ในการแบบเลือกแล้วก็ติดต่อไปอยู่อะครับ
มีใครที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะอยากเชิญขึ้นเวทีกับเราจังเลย
อยากขึ้นเป็นพิเศษนะฮะ ผม ไว้
แล้วเดี๋ยวบอกไปก็
เขาเอ่ยนามมาหน่อยสิ
อักษรย่ออักษร
อักษรย่อ
อักษรย่อ
ที่แปลง่ายๆอ่ะ
ของผมที่อยากได้ผมอยากได้ทอทหารแต่เขาไม่ว่างแล้ว
คุณวออยากได้ใครคะ
ตอประตัก
โอ้โห น่าเกลียด
เป็นความลับเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวคนไปสืบแล้วมันจะรู้ครับมันจะไม่เซอร์ไพรส์มันไม่ว้าว
เดี๋ยวมันไม่ว้าวเผื่อไม่ว้าว
อ่ะฝากหน่อยเปิดขายบัตรอะไรกันยังไงเมื่อไหร่คะ
ยังไม่มีวันที่แน่ชัดครับ
ใช่ผมได้แว่วๆมาว่าต้นเดือนธันวาครับผมก็รอติดตามรายละเอียดข้อมูลต้นเดือนธันวาได้เลยครับ
ใช่ครับ
ฝากให้แฟนๆกดบัตรหน่อยค่ะ
ก็ วันที่24ครับก็อยากให้ทุกคนเตรียม วันว่างไว้วันนี้นะครับมาสนุกด้วยกันครับ
คือมันก็หลายเดือนนะเนาะล็อกวันไว้เลยแบบ booking อะไรไปแล้วคือวันไม่ขยับแน่นอนครับผมเพราะว่าเราได้ล็อกกับสถานที่ไปแล้วส่วนวันขายบัตรก็
ครับ
ขอให้ลุ้นขายลุ้นกับการกดให้ทันแล้วกันครับอย่าระวังการโดนโกงไว้อย่างเดียว
ครับ
เรียกว่าเป็นการฉลองคริสต์มาสไปพร้อมกับแฟนๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วเราเพิ่งกลับมาจากเกาหลีเรามีจะไปแบบแฟนมีตต่างประเทศอะไรอีกไหมคะ
ช่วงนี้แหละครับแฟนมีตต่างประเทศใช่ไหมครับ ยัง
ถ้ามีก็ไปฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีฮะ
ยังไม่มีครับ
โอเคโอเคค่ะ
ครับผม
ไม่ได้แล้วมั้งเพลงดังขนาดเนี้ย
นะคะต่อนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนและทุกท่านที่รักเซ็นทรัลค่ะ
ชิดกันนิดนึงชิดกันนิดนึง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ดิฉันจูนจากเกียรติวัฒนาในนามของเซ็นทรัลขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ค่ำคืนอันแสนงดงามในคืนนี้ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จตลอดระยะเวลา 75 ปีเต็มที่ผ่านมาของเราค่ะค่ำคืนแห่งรอยยิ้มค่ำคืนแห่งความประทับใจ
โอเคเดี๋ยวสองคนขยับมาทางนี้ให้ผมนิดหนึ่งนะ โอเค ชิดเข้าหากันนะครับ บิดตัวเข้าหากันหน่อยนึง โอเค ขอบคุณมากครับหนึ่งสองสามครับ อีกครั้งนะหนึ่งสองสามครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสอง
และค่ำคืนแห่งเรื่องราวดีๆซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนให้เกียรติมาร่วมงานกันมากมายเลยนะคะภายในงานของเราในคืนนี้ค่ะ
ครับหนึ่งสอง อีกครั้งนะครับผม สุดท้ายแล้วหนึ่ง หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
The Celebration Central 75th Anniversary ค่ะงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดยห้างสรรพ
หยินวอทางนี้หน่อยนะคะ หยินวอกล้องนี้หน่อยนะคะ
เดี๋ยววนคุย
สินค้า Central ในเครือ Central Retail ร่วมกันกับบัตรเครดิต Central The One และ Mastercard รวมไปถึง Samsung ค่ะได้จัดงานสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ขึ้นนะคะเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญครบรอบ 75 ปีเต็มที่ทางห้าง Central เดินทางเคียงข้างคนไทยมาทุกยุคทุกสมัยทุกการเปลี่ยนแปลงค่ะแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็คือความมุ่งมั่นของเราค่ะที่เรามีความมุ่งมั่นที่จะให้ลูกค้าคนสำคัญซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจของเราด้วยนะคะมีความสุขทุกๆครั้ง
เดี๋ยวไล่ไปนะฮะ เดี๋ยวไล่ไป